รักมาก่อนใคร
สวัสดีครับ กลับมาพบกับการเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องที่ผมว่าน่าสนใจมากๆเลยมาคุยกันครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับความสุขกับเสียงเพลง ผ่านชีวิตนักร้องลูกทุ่งต้นข้าวสุปรียาตาอุดม เราได้บทความเรื่องเสียงเพลงคือชีวิต ความสุขจากหัวใจนักร้องมา เนื้อหานี่ดีมากเลยครับ คือปกติเนี่ยเวลาเรานึกถึงนักร้องศิลปินโดยเฉพาะในวงการบันเทิงเนาะ ภาพจำก็อาจจะเป็นเรื่องชื่อเสียงเงินทองความสำเร็จ
ใช่ค่ะ ยอดวิวรางวัลอะไรพวกนั้น
ใช่ครับ แต่งานชิ้นนี้พาเราไปดูอีกมุมหนึ่งเลย เป็นมุมที่เกี่ยวกับแรงผลักดันจากข้างในจริงๆอะครับ ว่าอะไรทำให้ศิลปินคนหนึ่งยังร้องเพลงได้ด้วยความสุขแท้
อืม เป็นมุมมองที่น่าสนใจค่ะ
ๆ เป้าหมายของเราวันนี้ก็เลยอยากจะชวนกันมาเจาะลึกดูทำความเข้าใจนิยามความสุขในแบบของต้นข้าว ว่าบนเส้นทางดนตรีของเธอนี่มันคืออะไรกันแน่มุมไหนที่แบบน่าสนใจหรืออาจจะต่างจากที่เราเคยคิดเกี่ยวกับความสำเร็จของศิลปินไปเลยก็ได้
ค่ะ คือเหมือนกับว่านิยามความสำเร็จของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันจริง
ใช่เลยครับ แล้วแก่นเรื่องสำคัญของบทความนี้ก็คือสำหรับต้นข้าวเนี่ยดูเหมือนดนตรีมันเป็นมากกว่าอาชีพไปแล้ว
ๆ อืม
มันไม่ได้เกี่ยวกับชื่อเสียงเงินทองซะทีเดียว แต่เป็นความรู้สึกมีความสุขทุกครั้งที่ได้ร้องเพลงออกมาจริงๆ
ค่ะ
บทความเปิดมาด้วยประโยคที่ผมว่า โหจับใจมากเลยนะ เมื่อเสียงเพลงคือชีวิต ทุกวันจึงมีความหมาย แม้ไม่มีแสงไฟเวทีก็ยังมีแสงจากหัวใจ
โอ้โห ฟังแล้วรู้สึกได้เลยนะคะ
ใช่ครับ มันเหมือนปูทางให้เรารู้เลยว่า เรากำลังจะเข้าไปสำรวจความคิดที่ไม่ธรรมดาจริง ๆ เอาละครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ที่บทความไว้ชัดๆว่า เสียงเพลงคือชีวิตไม่ใช่แค่อาชีพ ภาพที่เขาเล่าคือเส้นทางของต้นข้าว จากวันที่ยืนร้องเพลงเปิดหมวกในตลาด
ค่ะ ภาพนั้นเรียบง่ายมากนะคะ
ใช่ครับ เรียบง่ายมากๆ จนถึงวันที่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ มีแสงสีเสียงครบ แต่สิ่งที่บทความเน้นย้ำคือ ไม่ว่าสถานการณ์รอบตัวจะเป็นยังไง เสียงเพลงก็ยังเป็นเหมือนเพื่อนแท้
อืม เพื่อนแท้
ของตัวตนเธอไปแล้วจริง ๆ นะครับ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ ถ้ามองในมุมจิตวิทยานะคะ สิ่งที่เราเห็นชัดๆเลยคือ สิ่งที่เรียกว่า แรงจูงใจภายใน
อ๋อครับ
คือการกระทำที่มันขับเคลื่อนด้วยความพอใจจากตัวกิจกรรมนั้นเองเลย ไม่ใช่จากปัจจัยภายนอก
ไม่ใช่รางวัลไม่ใช่คำชม
ใช่ค่ะ ไม่ใช่รางวัลคำชม หรือว่าสถานะทางสังคมอะไรแบบนั้น ซึ่งมันค่อนข้างจะต่างจากภาพลักษณ์ศิลปินในกระแสหลักเลยนะคะ
ครับ ที่มักจะถูกมองว่าต้องพึ่งพาเสียงปรบมือ
ใช่ค่ะ หรือการยอมรับจากคนอื่นเป็นพลังงานสำคัญ แต่ที่น่าทึ่งมากๆ แล้วบทความก็ขีดเส้นใต้ไว้เลยก็คือ ความสุขของเธอเกิดขึ้นตั้งแต่ตอนซ้อม
อ๋อตอนซ้อมเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ตอนแสดงจบ หรือตอนที่คนดูชอบใจ อันนี้แหละค่ะคือจุดที่น่าสนใจมากๆ
อืม
มันบอกเราว่าแหล่งกำเนิดความสุขจริง ๆ ของเธอเนี่ยมันอยู่ในกระบวนการเลย อยู่ในการได้คลุกคลีได้ทำเพลงนั้น
ไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์สุดท้ายอย่างเดียว
ๆ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้อยู่ที่ผลลัพธ์ที่คนอื่นจะมองเห็นหรือตัดสินเท่านั้น มันคือความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกับดนตรีจริง
เอ๊ะ พอฟังแบบนี้แล้วก็น่าคิดนะครับ การที่ความสุขมันเริ่มตั้งแต่ตอนซ้อมเนี่ย มันเหมือนกับว่า ตัวตนของเธอในฐานะนักร้อง มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อการแสดงบนเวทีเท่านั้นแต่มันคือสิ่งที่เติมเต็มตัวเธอเองอยู่แล้ว
ๆ ค่ะ
ตลอดเวลาแม้จะไม่มีใครมองอยู่ก็ตาม
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมาก อาจจะมองได้ว่าการแสดงออกของเธอไม่ได้เริ่มต้นเมื่อมีผู้ชม
อ๋อ
แต่เริ่มต้นเมื่อเธอได้อยู่กับเสียงเพลงของเธอเอง การแสดงบนเวทีอาจเป็นแค่การแบ่งปันความสุข หรือสิ่งที่เธอค้นพบในระหว่างทางนั้นมากกว่า
ไม่ใช่การสร้างตัวตนเพื่อการยอมรับ
ใช่ค่ะ ไม่ใช่การสร้างตัวในขณะนั้น มันเลยทำให้แรงกดดันจากภายนอกมันลดลงไปได้เยอะเลยนะคะ ถ้าความสุขหลักๆ มันไม่ได้ผูกติดอยู่กับการตัดสินของคนอื่นนะคะ
ครับ ครับ
ลองนึกภาพตามนะคะ ศิลปินหลายคนอาจจะรู้สึกหมดไฟได้ง่าย ๆ เลยนะ
อืม ใช่ใช่
ถ้าวันหนึ่งเสียงตอบรับไม่ดีเท่าเดิม หรือกระแสความนิยมเปลี่ยนไป
ครับ
แต่ถ้าความสุขมันมาจากข้างในแบบนี้มันน่าจะเป็นกรอบป้องกันความผันผวนภายนอกได้ดีกว่า
เหมือนมีแหล่งพลังงานส่วนตัว
ใช่ค่ะ เหมือนมีบ่อนน้ำแห่งความสุขส่วนตัวที่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคนอื่นจะมาตักไปชื่นชมหรือเปล่า
ฟังดูเป็นแนวคิดที่แข็งแรงมากเลยนะครับสำหรับการเดินทางระยะยาวของศิลปิน
ค่ะ
โดยเฉพาะในวงการที่มัน ไม่แน่นอนสูงมาก
แล้วเรื่องนี้มันก็น่าจะเชื่อมโยงไปถึงประเด็นถัดไปที่ว่าด้วยนิยามความสำเร็จที่แตกต่างของเธอด้วยใช่ไหมคะ
ๆ ถูกต้องเลยครับ มันต่อเนื่องกันชัดเจนมาก ในยุคที่เราอยู่ในวันที่โลกเต็มไปด้วยการแข่งขัน โดยเฉพาะวงการเพลงเนี่ย
การแข่งขันสูงมาก ใช่ค่ะ ตัวชี้วัดความสำเร็จมักจะผูกอยู่กับตัวเลขที่จับต้องได้ง่าย
ยอดวิว ยอดสตรีมมิ่ง
ๆ อะไรพวกนั้นเลยค่ะ แต่บทความบอกว่าคุณต้นข้าวเลือกเส้นทางที่ต่างออกไป คือไม่วิ่งตามยอดวิว แต่เลือกที่จะวิ่งตามความสุขเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นทุกครั้งที่ได้ร้องจากใจ
โอ้โห
นี่คือการตั้งคำถามกับค่านิยมกระแสหลักเลยนะคะ
ใช่เลยครับ แล้วตัวอย่างที่บทความให้มาก็ชัดเจนมาก คือการที่เธอบอกว่าการได้ร้องให้คนฟังสักคนยิ้มได้
ค่ะ
นั่นคือความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับเธอแล้ว
อืม
แม้ในตอนนั้นจะไม่มีแสงสีหรือกล้องจับภาพเลยก็ตาม
ค่ะ
มันเหมือนการบอกว่าคุณค่าที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ
ไม่ได้อยู่ที่ปริมาณ
แต่อยู่ที่คุณภาพของการเชื่อมต่อทางความรู้สึก แม้จะเป็นแค่กับคนคนเดียวก็ตาม
ใช่ค่ะ
แต่ผมก็อดสงสัยได้ไม่ได้นะครับว่า ในโลกความเป็นจริง แนวคิดแบบนี้มันท้าทายการดำรงอยู่ในฐานะศิลปินอาชีพมากน้อยแค่ไหนครับ
อืม
มันเป็นอุดมคติที่สวยงาม หรือว่ามันอยู่รอดได้จริงในทางปฏิบัติ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แล้วก็แน่นอนว่ามันท้าทาย บทความไม่ได้ลงรายละเอียดในเชิงธุรกิจเท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเราตีความจากแนวคิดหลักๆ เนี่ย อาจมองได้ว่าความสำเร็จในนิยามของเธออาจจะไม่ได้วัดด้วยตัวเงิน หรือชื่อเสียงในแบบที่เราคุ้นเคยเป็นหลัก
ครับ
แต่วัดด้วยความรู้สึกเติมเต็มจากการได้ทำในสิ่งที่รัก และได้สร้างผลกระทบเชิงบวกในระดับบุคคล
อืม
ซึ่งอาจจะไม่ได้แปลว่าเธอไม่ต้องการรายได้เพื่อดำรงชีพนะคะ
ครับ เข้าใจครับ
แต่อาจหมายความว่าเป้าหมายสูงสุดของการทำงาน มันไม่ใช่ตัวเงิน แต่เป็นความสุขจากการสร้างสรรค์และการเชื่อมต่อนั่นเอง อาจจะเป็นการเลือกกลุ่มผู้ฟังที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้น หรือเลือกวิธีการนำเสนอผลงานที่ไม่ต้องพึ่งพากระแสหลักเสมอไป หรืออาจจะเป็นการสร้างสมดุลระหว่างงานที่ตอบโจทย์ความสุขส่วนตัว กับงานที่ต้องตอบโจทย์เชิงพาณิชย์บ้าง ซึ่งศิลปินหลาย ๆ คนก็พยายามหาจุดสมดุลตรงนี้อยู่เหมือนกันค่ะ
เข้าใจเลยครับ มันคือการจัดลำดับความสำคัญที่ต่างออกไปนั่นเอง และประโยคที่ว่าเสียงเพลงของเธอเป็นเครื่องเตือนใจว่า ความสุขไม่ได้อยู่ที่เสียงปรบมือ แต่อยู่ที่หัวใจที่ได้ร้องอย่างอิสระ
ค่ะ
คำว่าอิสระในที่นี้มันน่าจะหมายถึงอะไรได้บ้างครับ อิสระจากความคาดหวัง
อืม
อิสระจากกรอบของตลาด
ดิฉันคิดว่าน่าจะได้ทั้งสองอย่างเลยนะคะ
ครับ
อิสระจากความคาดหวังของคนอื่น ว่าเธอควรจะเป็นแบบไหน หรือร้องเพลงแนวไหน และก็อิสระจากแรงกดดันของตลาดที่มักจะเรียกร้องเพลงที่ขายได้ หรือติดหูตามสู่สำเร็จนะคะ
ครับครับ
การร้องอย่างอิสระในที่นี้อาจหมายถึงการได้ซื่อสัตย์กับตัวเอง กับสิ่งที่อยากจะสื่อสารจริง ๆ ผ่านบทเพลงนั้น
โดยไม่ต้องกังวลว่ามันจะปังหรือไม่
ๆ ใช่ค่ะ โดยไม่ต้องกังวลเรื่องนั้นเลย มันคือการกลับไปสู่แก่นของการแสดงออกอย่างแท้จริง
การได้ซื่อสัตย์กับตัวเองนี่สำคัญมากจริง ๆ นะครับ
สำคัญมากค่ะ
ซึ่งมันก็พาเรามาถึงประเด็นที่ 3 ที่บทความพูดถึงความเข้าใจในเสียงเพลงของคุณต้นข้าว คือไม่ใช่แค่ร้องเพราะมีความสุข หรือร้องเก่งตามเทคนิคเท่านั้น
ค่ะ
แต่เธอดูจะเข้าใจพลังของเสียงเพลงอย่างลึกซึ้งด้วย บทความใช้คำว่า เธอเข้าใจว่าเสียงหนึ่งสามารถปลอบใจคนได้
อือหือ
แสดงว่าเธอไม่ได้มองว่าเพลงเป็นแค่ความบันเทิงผิวเผิน
ใช่ค่ะ มุมมองนี้ยกระดับการเป็นศิลปินขึ้นไปอีกขั้นเลยนะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่การถ่ายทอดเมโลดี้เนื้อร้อง แต่คือการตระหนักถึงศักยภาพของดนตรีในการเข้าถึงและเยียวยาจิตใจคนฟังได้ด้วย ซึ่งต้องอาศัยทั้งความเข้าใจในตัวบทเพลงเอง แล้วก็ความเข้าอกเข้าใจในประสบการณ์ของมนุษย์ด้วยค่ะ
แล้วที่บทความบอกว่าบทเพลงลูกทุ่งที่เธอร้องเปรียบเสมือนการบันทึกความทรงจำของชีวิต
ค่ะ
และทุกเวทีคือบทเรียนของการเติบโต มันยิ่งตอกย้ำเลยนะครับว่าเธอไม่ได้มองการร้องเพลงเป็นแค่งาน
ไม่ใช่แค่งาน
แต่เป็นกระบวนการเรียนรู้และสะท้อนชีวิตของตัวเองและสังคมรอบข้างไปด้วย โดยเฉพาะเพลงลูกทุ่ง ซึ่งมักจะมีเนื้อหาที่สะท้อนวิถีชีวิต ความรู้สึกนึกคิดของผู้คนจริง ๆ อยู่แล้ว
ถูกต้องเลยค่ะ เพลงลูกทุ่งมีรากฐานที่แข็งแกร่งในการเล่าเรื่องราวชีวิตคนธรรมดา การที่ต้นข้าวเลือกที่จะถ่ายทอดบทเพลงเหล่านี้ด้วยความเข้าใจ มันจึงไม่ใช่แค่การร้องเพลง แต่การสืบทอดและแบ่งปันประสบการณ์ร่วมทางวัฒนธรรมด้วย
อืม
และเมื่อเธอร้องด้วยหัวใจอย่างที่บทความว่าไว้นะคะ ความรู้สึกเหล่านั้นมันก็สามารถส่งต่อไปถึงทุกคนที่ได้ฟังได้จริงๆ
ส่งต่อไปได้
ใช่ค่ะ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าการสร้างความเชื่อมโยงที่แท้จริง ผ่านงานศิลปะ
ครับ
การเชื่อมต่อแบบนี้มันทรงพลังกว่าแค่การสร้างความบันเทิงชั่วครั้งชั่วคราวนะคะ
ครับ
มันคือการสร้างสะพานทางอารมณ์ ที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกว่า เออ มีคนเข้าใจ หรือได้ระบายความรู้สึกผ่านบทเพลงนั้นๆ ซึ่งสอดคล้องกับคำพูดสำคัญในบทความที่ว่า
อ๋อ ประโยคนั้นผมจำได้เลย ที่บอกว่าความสุขของศิลปินไม่ใช่เสียงดังแค่ไหน แต่คือเสียงที่ทำให้คนทั้งโลกเงียบเพื่อฟังใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประโยคนี้เลยค่ะ
ตอนแรกผมอ่านแล้วก็อึ้งไปนิดนึง มันคมคายมาก
ใช่ค่ะ ประโยคนี้สรุปแก่นเรื่องได้ดีมากเลย ไม่ใช่เสียงดังแค่ไหน ไม่ได้หมายถึงระดับเดซิเบลนะคะ
ครับไม่ใช่ความดังของเสียง
แต่หมายถึงชื่อเสียง ความโด่งดัง หรือความอึกทึกครึกโครมภายนอก แต่คุณค่าที่แท้จริงอยู่ที่ เสียงที่ทำให้คนทั้งโลกเงียบเพื่อฟัง
อืม
นั่นคือเสียงที่มีพลังพอที่จะดึงดูดความสนใจทำให้คนหยุดนิ่ง ตั้งใจฟังและเปิดใจรับสารที่ศิลปินต้องการจะสื่อ
อ๋อ
มันคือคุณภาพของการสื่อสารและผลกระทบที่เกิดขึ้นในใจผู้ฟัง
ไม่ใช่แค่ปริมาณหรือความดังของชื่อเสียง
ถูกต้องค่ะ ไม่ใช่แค่ความดัง
โอ้โห ยิ่งอธิบายยิ่งเห็นภาพชัดเลยครับ มันคือการสร้างห้วงเวลาของการรับฟังอย่างแท้จริง
ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แค่เสียงที่ดังผ่านไปเฉย
เป็นคุณภาพของความสนใจที่เกิดขึ้น
ๆ น่าทึ่งมากครับ เพราะนั้นพอเราคุยกันมาถึงตรงนี้นะครับ สรุปได้ว่าเรื่องราวของต้นข้าวสุปรียา จากบทความชิ้นนี้ มันนำเสนอมุมมองที่น่าสนใจมากๆเกี่ยวกับความสำเร็จ และความสุขในโลกของศิลปิน
ค่ะ
หรืออาจจะรวมถึงคนทำงานสร้างสรรค์ในด้านอื่น ๆ ด้วยก็ได้นะครับ
ใช่ค่ะ น่าจะปรับใช้ได้กับหลาย ๆ วงการเลย
มันชี้ให้เห็นความเป็นไปได้ที่ว่า ความสุขและความสำเร็จที่ยั่งยืนจริง ๆ เนี่ยอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการวัดผลจากภายนอก หรือการยอมรับจากสังคมเพียงอย่างเดียว
อืม
แต่มันยังรากลึกอยู่ใน ความหลงไหลหรือ passion ในสิ่งที่ทำ
ค่ะ ความหลงไหล
และการแสดงออกอย่างจริงใจ
ค่ะ
มันคือความสุขที่ค้นพบระหว่างทางของการสร้างสรรค์ มากกว่าจะรอคอยอยู่ที่ปลายทางอย่างเดียว
ใช่เลยค่ะ มุมมองแบบนี้มันอาจจะสะท้อนใจหรือเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลาย ๆ คนเลยนะคะ ที่กำลังเดินทางตามความฝัน หรือทำในสิ่งที่ตัวเองรักอยู่
ครับ ไม่ว่าจะเป็นงานอดิเรกหรืองานหลัก
ใช่ค่ะ ไม่ว่าจะสถานะไหนก็ตาม มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนสติให้เราลองหันกลับมาถามตัวเองดูบ้างว่า ทุกวันนี้เรากำลังมองหาความสุขจากไหน
อืม
จากตัวเลขยอดไลค์ยอดวิวคำชมของคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมาจากความสุขเล็ก ๆ น้อยๆที่มันผลิบานขึ้นมาในใจเราทุกครั้งที่ได้ลงมือทำสิ่งนั้นจริง
ครับ การกลับมาให้ความสำคัญกับแรงจูงใจจากภายใน
ๆ ใช่ค่ะ หรือความสุขในตัวกระบวนการเอง อาจจะเป็นกุญแจสำคัญที่ทำให้เราเดินทางตามความฝันนั้นไปได้อย่างมีความหมาย แล้วก็ยั่งยืนมากขึ้นก็ได้นะคะ
อืม น่าคิดมากครับ
และจากทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ มันก็อาจจะทิ้งคำถามที่น่าสนใจไว้ให้เราได้ลองขบคิดกันต่อ เป็นการบ้านส่วนตัวก็ได้ค่ะว่า
ครับ
ในยุคสมัยที่ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะถูกวัดค่าตีราคา ผ่านสายตาและการยอมรับจากภายนอกอยู่ตลอดเวลา
ใช่ครับ โดยเฉพาะในโลกออนไลน์
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะโลกออนไลน์ที่ยอดไลค์ ยอดวิว หรือคอมเมนต์กลายเป็นตัวชี้วัดความสำเร็จที่ส่งพลังเหลือเกิน
ครับ
การที่เรามัวแต่วิ่งไล่ตามตัวเลขเหล่านั้น หรือให้ความสำคัญกับการยอมรับจากภายนอกมากจนเกินไปเนี่ย มันอาจจะกำลังค่อยๆ กัดกร่อนความสุขจากหัวใจ ที่เคยเป็นจุดเริ่มต้นอันบริสุทธิ์ของความหลงใหลในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆ ของเราไป โดยที่เราอาจไม่ทันได้รู้ตัวหรือเปล่า
โอ้โห เป็นคำถามที่ต้องเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ น่าเก็บไปคิดต่อจริง ๆ ค่ะ
รักมาก่อนใคร คืนช้าไปต้องช้ำใจอย่างแน่นอน ฉันจะไปขอเธอรอไปก่อน